สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัสริยาหาโซะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรัญญาลาดเมืองฝาง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School
ขอเชิญทุกท่านชมกิจกรรมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ของโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรีสามได้เลยค่ะ
นโยบายการสนับสนุนและแผนการดำเนินงานของโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรีสาม ซึ่งโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรีสามได้แบ่งองค์ประกอบของนโยบายและการสนับสนุนแผนการดำเนินงานไว้สี่องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับคณะกรรมการสถานศึกษา คุณครู ผู้ปกครอง และนักเรียน สอง มีการประชุมวางแผน เพื่อสร้างความเข้าใจ การรับรู้ มีการแบ่งหน้าที่นะครับ มีการอบรมศึกษาดูงานในโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จ และก็มีการเชิญวิทยากรมาให้ความรู้นักเรียน คุณครูในเรื่องของการจัดการขยะ สาม มีการจัดทำแผน โครงการโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมต่างๆ คู่มือการดำเนินงาน มีการจัดทำแหล่งเรียนรู้และเตรียมสถานที่เพื่อปฏิบัติดำเนินกิจกรรม สี่ การขับเคลื่อน มีการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น กิจกรรมขยะแลกไข่ กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า และมีการส่งนักเรียนเข้ารับการอบรมต่างๆ ตามพันธกิจและวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ก็คือโรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมใจใช้ประโยชน์ร่วมกัน แผนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ <coughs> สำหรับโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรีสาม เรามีแผนการเรามีแผนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะไว้ดังนี้ หนึ่ง มีการสร้างชุมชน พี แอล ซี โรงเรียนปลอดขยะ เพื่อให้ทุกคนได้นำความรู้ในเรื่องของการกำจัดขยะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอง มีการเผยแพร่นโยบายและการสนับสนุนจากผู้บริหาร สาม คณะครูร่วมกันรับสมัครนักเรียนจิตอาสา พัฒนาโครงการโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อจัดตั้งเป็นนักเรียนแกนนำในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สี่ โรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนปลอดขยะภายในโรงเรียน รวมถึงจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ห้า ทางโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรีสามได้จัดทำไวนิลเกี่ยวกับโรงเรียนปลอดขยะ และก็ให้ความรู้ ประเภทโฟม ถุงพลาสติก ถุงขนมกรุบกรอบต่างๆ ทางโรงเรียนห้ามนำเข้ามาในโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรีสาม หก มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับคณะกรรมการสถานศึกษา กับผู้ปกครองนักเรียน กับนักเรียน และมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับเทศบาลตำบลกำแพง เพื่อนำขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ ไปกำจัดณหลุมกลบขยะที่อำเภอละงู
สอง กระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมจัดการขยะ สองจุดหนึ่ง กระบวนการพัฒนาผู้เรียนและส่งเสริมความรู้ความเข้าใจการจัดการขยะมูลฝอย หนึ่ง กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ สอง การรณรงค์คัดแยกขยะมูลฝอยในสถานศึกษา สาม กิจกรรมจัดทำแผ่นพับเผยแพร่ความรู้ สี่ กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์นักเรียนรักโลก ห้า กิจกรรมค่ายสิ่งแวดล้อมนักเรียน การแก้ปัญหาขยะในสถานศึกษา เผยแพร่ความรู้สู่ชุมชน การคัดแยกขยะที่บ้านนักเรียน หก กิจกรรมสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สองจุดสอง การมีส่วนร่วมของผู้เรียนและบุคลากร ภายในโรงเรียน หนึ่ง กิจกรรมปุ๋ยหมักอินทรีย์จากเศษอาหารและเศษพืช โดยใช้บ่อวงซีเมนต์แบบท่อเติมน้ำ เติมอากาศ สอง กิจกรรมขยะแลกไข่ สุขใจทุกเมื่อ สาม กิจกรรมกระบะคุณนาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอมี่สาลีเละค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวิทย์ลามิครับฐานนี้เป็นการปลูกจิตสำนึกความรับผิดชอบ โดยผ่านกิจกรรม คุณนายตื่นสาย โดยนำลิ้นชักที่ใส่ที่นอนที่ไม่ใช้แล้ว มาปลูกต้นไม้ มีการแบ่งเวรรดน้ำต้นไม้ทุกวัน มีการใส่ปุ๋ยหมักที่พี่นักเรียนทำขึ้น ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตและสวยงามค่ะ สำหรับวันนี
วันนี้
้
ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ
ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือดอกไม้คุณนายตื่นสายของพวกเราค่ะ
สี่ กิจกรรมกินหมดลดเศษเหลือ นำมาทำน้ำหมักชีวภาพ ห้า กิจกรรมแก้วเธอแก้วฉันลดขวดพลาสติก หก กิจกรรมโรงเรียนสะอาดด้วยสองมือเรา เจ็ด กิจกรรมใบไม้พอเพียงเลี้ยงพืชผล สองจุดสาม การมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆภายนอกโรงเรียน หนึ่ง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูล อบรมให้ความรู้ครูและนักเรียน เรื่องการจัดการขยะมูลฝอยในโรงเรียน สอง สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูล กิจกรรมฝึกอบรมและฝึกปฏิบัติการปลูกจิตสำนึกรักเกษตร เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนและชุมชน สาม กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดสตูล สองจุดสี่ จุดเรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน หนึ่ง แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนเรื่อง ประเภทของถังขยะ การคัดแยกขยะ เส้นทางของขยะ และการจัดการกับขยะด้วยหลัก สาม อาร์ สอง แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนฐานน้ำหมักชีวภาพ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฐานน้ำหมักชีวภาพ พร้อม เริ่ม น้ำหมัก มีประโยชน์ ไม่มีโทษ ต่อต้นไม้ น้ำหมัก ย่อยสลาย คุณมากมาย จุลินทรีย์ คุณภาพ นั้นมากมี ผักโตดี มีสีสัน หากใคร ได้ชิมผ่าน สุขภาพดี ทั่วหน้าเอ่ย พร้อม ขอบคุณค่ะ
สาม แหล่งเรียนรู้เรื่องการกำจัดเศษอาหารด้วยจุลินทรีย์และสัตว์ใต้ดิน สี่ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนเรื่องการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ในโรงเรียน สาม การจัดการขยะภายในโรงเรียนด้วยหลัก สาม อาร์ สามจุดหนึ่ง เส้นทางการจัดการขยะของโรงเรียน สามจุดสอง กิจกรรมการจัดการขยะทั้งสี่ประเภทตามหลัก สาม อาร์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธัญวัฒน์พรหมทอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาชิรวัฒน์หลงพิลา
ยินดี
ดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฐานรีไซเคิลสร้างสรรค์
ฐานนี้จะมีการนำขยะรีไซเคิลในโรงเรียนมาทำการสู่การของและของใช้ต่างๆ เป็นการปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนรู้คุณค่าของสิ่งของที่เหลือใช้
เช่น กระเป๋าจากถุงนุ่ม ผ้ากันเปื้อนจากถุงนุ่ม ไม้ปัดขนไก่จากถุงนุ่ม หมวกจากถุงนุ่ม
กระถางต้นไม้จากผ้าขี้ริ้ว กล่องอเนกประสงค์จากไม้ไอศครีม กรอบรูปจากไม้ไอศครีม สมุดจดบันทึกจากกระดาษที่เหลือใช้ จานรองแก้วจากแผ่นซีดี ของเล่นและโคมไฟจากกะลามะพร้าว พรมเช็ดเท้าจากเศษผ้าเหลือใช้
ขอบคุณครับ
กิจกรรมตามหลัก สาม อาร์ ด้าน Reduce หนึ่ง กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์นักเรียนรักโลก สอง กิจกรรมแก้วเธอแก้วฉันลดขวดพลาสติก สาม กิจกรรมกล่องข้าวน้อยช่วยลดโลกร้อน กิจกรรมตามหลัก สาม อาร์ ด้าน Recycle หนึ่ง Smart Kid พิชิตขยะลดภาวะโลกร้อน สอง สอง กิจกรรมขวดมหัศจรรย์ปลูกไรก็ดีดี สาม กิจกรรมกระถางต้นไม้มหัศจรรย์ กิจกรรมตามหลัก สาม อาร์ ด้าน Reuse หนึ่ง กิจกรรมสองหน้า ลดโลกร้อนด้วยมือเรา สอง กิจกรรมกินหมดลดเศษเหลือ นำมาทำน้ำหมักชีวภาพ สาม กิจกรรมกำจัดขยะอันตรายให้ถูกวิธี สามจุดสาม นโยบายการจัดการขยะของโรงเรียน การนำปักแรดโมเดล มาใช้ทำให้เกิดทักษะในการจัดการขยะ และเป็นการสร้างความตระหนักจิตสำนึกและความรู้ในการจัดการขยะ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นแนวทางสำคัญให้นักเรียนมีวินัย ในการทิ้งขยะ มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อขยะที่อยู่ในมือของตน และยังเป็นต้นแบบการจัดการขยะที่ถูกวิธีให้แก่บุคคลในครอบครัว ซึ่งจะส่งผลดีต่อชุมชนต่อไป สี่ ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ สี่จุดหนึ่ง ระดับความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน หนึ่ง กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ สอง การรณรงค์คัดแยกขยะมูลฝอยในสถานศึกษา สาม กิจกรรมจัดทำแผ่นพับเผยแพร่ความรู้ สี่ กิจกรรมค่ายสิ่งแวดล้อมนักเรียน การแก้ปัญหาขยะในสถานศึกษา สี่จุดสอง มีจิตสำนึกและพฤติกรรมการจัดการขยะที่ดี หนึ่ง ส่งเสริมจิตสำนึกและพฤติกรรมของผู้เรียนด้านการจัดการขยะ สอง กิจกรรมบ้านฉันคัดแยกขยะเพื่อโลกของเรา สาม โครงการสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สี่จุดสาม ข้อมูลปริมาณขยะที่บ่งชี้ผลสำเร็จของกิจกรรม สี่จุดสี่ ความยั่งยืนและความต่อเนื่องของการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี สาม ขยะลดน้อยลง โดยการลดใช้ ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักรู้เห็นคุณค่าของขยะ สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า การจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้าจุดหนึ่ง ดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง กิจกรรมเห็ดนางฟ้าเพื่อการเรียนรู้สู่อาชีพ สอง กิจกรรมปุ๋ยหมักอินทรีย์จากเศษอาหารและเศษพืช โดยใช้บ่อวงซีเมนต์แบบท่อเติมน้ำเติมอากาศ สาม กิจกรรมกินหมดลดเศษเหลือ นำมาทำน้ำหมักชีวภาพ สี่ กิจกรรมขยายผลโครงการสนองแนวพระราชดำริ สี่ กิจกรรมขยายผลโครงการสนองแนวพระราชดำริ ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน ห้าจุดสอง การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมควบคู่การจัดการขยะ หนึ่ง โครงการสร้างจิตสำนึกและความรู้การผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอง กิจกรรมน้ำคือชีวิต สาม กิจกรรมหนึ่งชีวิต เพิ่มพื้นที่สีเขียว สี่ กิจกรรมดักจับลดไขก่อนทิ้งสู่สิ่งแวดล้อม